สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องการขี้โรงเรียนกันนะครับผม ข้ารู้ว่าพวกเจ้าอยากดูกันนะเว้ย เฮ้ หนึ่ง วันที่เช้าตรู่ของทุกวัน ข้าได้ไปโรงเรียน พูดกับเพื่อนว่า เฮ้ยแชมป์ พากูไปขี้หน่อย กูปวดขี้มาตั้งแต่ตอนอยู่รถแล้ว ตี้ มึงเอาอีกแล้วเหรอวะเนี่ย ไอ้เหี้ยมึง โอ้โห ทุกวันเลยนะเนี่ยมึงอะ แฟด เฮ้ยตี้ กูไปก่อนนะ โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ฝากกูไว้คนเดียวอีกแล้ว หน้าหีชิบหายเลยสัตว์เอ้ย กันนะ ไม่นะ ความลับจะถูกเปิดเผย แล้วตอนนั้นก็มาถึง วันที่ผมต้องเผชิญหน้ากับมัน ความสุดท้ายของผม ความลับของผม ไปละ บาย